เอามื้อนี้ก่อนหลับก่อนนอนมาเบิ่งวิถีชีวิตคนในเมืองอิสราเอลพี่น้องความลำบากยากแค้นเป็นจังไดอ้าวเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซา อ่าครับเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาเฮาเบิ่งเตียงนอนของเฮา อ่าถึงจะจากบ้านมาไกล แต่ว่าหัวใจก็ยังมี อ่าเบิ่งเอาเฮาคนพุทธ ไปอยู่ไสก็บ่ถิ่มพุทธศาสนานะครับไหว้พระสวดมนต์นอนสุคืนเบิ่ง อ่ะ แอมสังกะสีพี่น้อง หมองอยู่หมองเศร้าเบิ่งเอาเออแอมสังกะสีเพิ่งไม้แงน ผู้ใดที่อยากมาอิสราเอล ก็พากันคิดให้ดี สิกล้ามาลำบากบ่แต่ว่าคันมาแล้วก็ได้เงินได้คำอยู่เอาพี่น้องเบิ่งหมองอยู่หมองเศร้า หลังจากเบิ่งหมองอยู่หมองเศร้าเฮาแล้วก็สิมาเดียวเพลงเสียงครวญจากอิสราเอลให้ฟังให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง กันให้ลูกให้หลานได้ฟังกัน ผู้ใดมีลูกมีผัวอยู่อิสราเอลได้ยินเราจะพากันไห้เด้อ <coughs> มาข้อจักหน่อย คนมันดื้อนะพี่น้องนะอยู่ไสมันก็ดื้อ หาความมวลความเสื่อนใส่ตัวเจ้าของบ่ลืมมือลืมเว้นไป ชีวิตลูกผัวทุกเจ้าก็บ่ต่างกับชีวิตของหนุ่มพญาน้อยเมืองหนองคายดอกคือกันนี่ละอยู่ไสก็เลยอยู่อิสราเอล คิดฮอดเจ้าหลายไออยากบรรยายความเศร้า มาอยู่ประเทศของเขาบ่เกือบ้านเฮาดอกเด้อคำแพง ย้อนทุกข์ย้อนยากหาแนวใส่ปากบ่พอแรงจังได้จากเมียแพงมาสู้ขายแรงอยู่ที่แดนไกล ป่านนี้น้อลูกเฮาคือสิหัดเว้าจ้อยจ้อยย้อนจากลูกมาแต่น้อยนี่เมียคงคอยรอผัวกลับไป ห่วงเมียอยู่บ้านก็พวกคนพานจิตจังไรบ้านก็แห้งแอมไม่ไผ่ก็คนมือไวมันเกียดบ่ดี โอ้เมียจ๋าหนาวมาให้ตุ้มลูกน้อยตอนกลางคืนอย่าปล่อยหาเสื้อตัวน้อยที่เราพอมี ใส่ให้ลูกอุ่นเด้อแม่คุณดูแลให้ดีคงอีกไม่ถึงปีตัวอ้ายนี้คงได้กลับมา คิดฮอดเจ้าหลายไออยากบรรยายความกุ้มมันตกลงไปในหลุมงานมันลัดกุมบ่มีเวลา แม่นทุกข์มันยากสิทนลำบากอ้ายบ่ว่าเพื่อลูกเมียสิอดสารอวันเวลาอยู่พร้อมหน้ากัน โอ้เมียจ๋าหนาวมาให้ตุ้มลูกน้อยตอนกลางคืนอย่าปล่อยหาเสื้อตัวน้อยที่เราพอมี ใส่ให้ลูกอุ่นเด้อแม่คุณดูแลให้ดีคงอีกไม่ถึงปีตัวอ้ายนี้คงได้กลับมา ขึ้นหอดเจ้าหลายไออยากบรรยายความกุ้มมันตกลงไปในลมงานมันลัดกุมบ่มีเวลา แม่นทุกข์แม่นยากที่ทนลำบากอายบ่ว่าเพื่อลูกเมียสิอดสารอวันเวลาอยู่พร้อมหน้ากัน ขาดดนตรีพี่น้องมื้อนี้ คณะทีมงานดนตรีบ่อยู่เพิ่นพากันไปหาเตะตะกร้อเหลือแต่หนุ่มพญาน้อยอยู่ห้องผู้เดียว ก็เลยบ่มีเสียงดนตรีเสียงสดไปเลย เพียงใดพี่น้องได้ยินแล้ว เบิ่งยาสูบพี่น้องเอ้อ จิจำกินแล้วเลยยาพันเด้อพี่น้องเด้อ สูบยาพันส่งมาจากบ้านหมดละ ยาพ่นพิสัยกาสาวงาม อารมณ์เคิมเคิมอารมณ์ว่างๆขึ้นฮอดบ้านฮอดเมืองกันร้องเพลงเล่นสิล่ะพี่น้องเอ้ย ลูกหลานผู้ใดอยากมาก็พากันมาย่ามเขายิงกันว่าจะลบลูกระเบิดแล่นหัวซักหัวต่ำไป เมื่อยก็เมื่อยแดดฮ้อนก็ฮ้อนย่ามหนาวว่าสัน มาเก็บลงนะว่ามันปานหิมะ ถ้ากันขึ้นในดีผู้ใดหิมะ ใจมันทุนใจบ่ทุนจะว่ากันมา บอกมาแล้วสมปากพี่น้องอยากแก้อยากถอนอยู่ว่าแล้วกันเดี๋ยว จังหน่อยก่อนนะถอนก่อนโอ้ยอยู่ผู้เดียวมันกุ้มอยู่ผู้เดียวมันกุ้มอยู่ผู้เดียวมันกุ้มพี่น้องเอ้ยสิละชีวิตเมืองนอกเมืองนา จังหน่อยก่อนมาบ่ได้กินเบียร์เป็นหมู่ ที่คนอยากน้ำบ่ เย็นออกจากตู้เย็นมาบางยาเนี่ย อ้าว มาเด้อมาเด้อไว้อยากกินมาเด้อ <laughs> แกงหมกหนาไว้ยังว่าพอกินแตะเบียร์เด้อโดนพอกินเดียวนึง อ้าคือฮอดพี่ฮอดน้องคือฮอดลูกฮอดเมียกินเบียร์ละต่างน้ำพี่น้องเอ้ยใส่ความเมา ขาเวลาไปใส่ความบ้าความมวนไปละ ผู้ใดว่านุ่มพญาน้อยเมืองหนองคายบ้าไม่ฮอดบ้านไปเบิ่งเด้อเบิ่งหน้าเบิ่งตามันบ้าอีหลีคือบ้าอีเหลน คันบ้าอีหลีก็พากันเอาไปปัวในเด้อ เดี๋ยวจังหน่อยก่อนเบียร์ก็เป็นฟองหลายๆที่โจกโคตร <laughs> โอ้ยสมปากจังหน่อยในเด้อขออนุญาตบาดคำพี่น้อง บ้า เมื่อนี่ม่วนหลายอยู่ผู้เดียว สมปากกินเบียร์ เอามามาฟัง นั่นจังหน่อยนะ ทำนองความเก่าอีสานเฮา ธรรมดาสู่ขวัญสู่ขวัญสะเดาะเคราะห์ เพราะมันสู่สู่ขวัญแต่งงานเด้ อันหน่อยๆเนาะคันมีดีกรีแล้วมันก็อยากเว้าคนมักปากมักเว้า ผมเป็นคนมักล่ำมักปากเสียดายแต่หูดากผมล่ำบ่เป็นตดออกแล้วก็เม้นของดีเมื่อทาถ้าหากว่าดากเว้าเป็นคำผมเสียวมันล่ำเสียงกันทุนละบ่ให้ไผสนะทางเว้าทางเถียงเพิ่นว่าคนมักล่ำมักปากพี่น้อง เพิ่นผู้นี้เอาดีทางเว้า คันมันได้กินเหล้าเมาหลายเว้ามวนยามเพิ่นกวนก็จนขุนเอเล่บัดแต่ยามเพิ่นเซ่ปานไม้คำจ้วยเว้ามาหลายบัดคึดอยากกินกล้วยขอแหน่สองหวีสาวผู้หน้าตาดีขอหวีจักหน่อยนั่นคันคันได้เว้าแล้วมันไหลเลียนไปเลยพี่น้องจักเป็นอิหยังคนผู้นี้ พรสวรรค์มาทางมาคำเว้าอะมาฟังสู่คน รอคอจังหน่อย <coughs> เสียเสียเศรษฐีภาพรบวรแวนวิเศษอดิเรกเตโช ชัยยตุภาวังชัยยามังคลาชัยยามหามงคลปูนแป้งดีเลือดแล้ว พาควรแก้วยกย่อมามีทั้งข่าวพญาเสนาและอมาตย์ทั้งนักปราชญ์ผู้โลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองเนืองฟังพร้อม เฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการบริวารหลายเหลือลัง มาหุ้มนางอยู่ซ้อนร้อนตาสะอ่อนบุญหลายหลากบ่พัดผากไปไกล มายินใจสมเสื่นให้เป็นหมื่นมงคลให้เป็นผลเพชรสร้างบ่อแหลมล่างแม่นรวยลา ในบวรพระพุทธศาสนาสองพันหาลวงมาแล้วแห่งสมภารนะ เอาเท่านี้ละ ขั้นไปสู้จนจบแล้วก็เจ้าอย่าว่าเป็นบ้า บ้ากับบ้าอ่อนพ่อมเฮิม มันบ้าหลายมันจะสุกมันจะล้นควร เอาฟังแหล่จังน้อยเนาะแถมแถม เดี๋ยวก่อนสิแหล่จักเป๊กหน่อยเด้อก่อนสิแหล่เป๊กเป๊กค่อยๆ อุ้ยเกี่ยวปากพี่น้องของมันยากจังหน่อยนะเด้อขออนุญาตบาดคำ ฟังแหล่บาด แหล่เอาแม่เฒ่ากับลูกเขยสั่งกันเอาเครื่องนึงบ่แหล่ฟังจบดอกเขาเจ้าจะขายบ่ได้เขาแหล่จบสิมานั่งฟังตั้งแต่หนุ่มพญาน้อยแหล่อยู่ผู้เดียว เฮ้อ ฟังก่อนแล้วคุณโยมอย่าเฝ้าเฮ้สิเทศแหล่เรื่องแม่เฒ่าสั่งลูกเคยลูกเคยสั่งแม่เฒ่าฟังสิว่าให้สู่ฟัง แหล่ในเรื่องนี้นานตั้งแต่ผู้สังกาสายาสังกาสีหาตำราบ่มีเลยก็เพราะว่าโดนกันมาแล้ว ยายหนึ่งมีน้ำเอิญยายศิลาอยู่บ้านทาลูกเคยเล่ากะสว่านายมาแต่ว่าเราบ่ขี้ขานทำสร้างก็หากไว้ ความสำเร็จก็หากได้คือดังดอกขุนเขานับแต่เรามาเป็นเคยไม่ใหญ่ละนั่นจวนลา เอาอยู่มาได้สองหน้าเท่าก็ยินย่อยองว่าเคยตัวนั้นทำเก่งเสียอย่างเดียวตั้งแต่สาก็ย่อยองว่าแต่เดียว ขึ้นเฮียนนั้นเว้าเฮียนนี้ย่องว่าแต่เคยเดียผู้ลางคนบัดนินทาไม่ใหญ่เล่าก็ใจหาย เอาอยู่มาปีที่สามหาความงามของลูกเคยก็กลับกลายเป็นความซัวพอลูกไส้เล่าใหญ่ลูกไส้ลานั้นเฮ็ดเองมือหนึ่งจมเพ่งเพ่งหาแต่เรื่องมานินทา เวียกบ่การงานบ่สร้างดอกหาเรื่องใส่แต่ เคย เอาบ่ละบวนสำนี่ละพี่น้องเอาพ่อเฮิมเฮิม คันเอาจบไลน์บัญชีว่า หัวโล้นอยากล่ำหัวดำอยากเทียดบัญชีว่ามันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ จังหน่อยแน่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายได้กินแล้วมันเลื่อนมันเลื่อน เงึดบ่พี่น้องพักกันเงึดบ่ เงึดต้นไม้อยู่ในป่าตัดลงมาห่วงว่าขอน บัดห้าจอกลางออกบัดว่าโกน เอาหนังมาหุ่มบัดว่ากล่อง ตีย่ำมือเศร้าบัดว่ากล่องโฮมตีย่ำมือสวยบัดว่ากล่องเพี้ยน ตี ตะเว้นที่ตกดินบัดว่ากล่องแรง ตีคอนที่แกล้งบัดว่ากล่องเด็กพักกันงึดบ่โอ้ยหนุ่มพญาน้อยเงินอ่ะสำบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนลาไปก่อนมื้อหน้าพ้อกันไหมเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี